อืม
เด็กน้อยว่าว่าเขาเอาเขาเอาคนอยู่ที่โน่นว่าบ่
แม่นบ่
อ้าวเพราะว่าคือว่าทางการเพิ่นบ่เห็นว่าอะไรแต่ แต่เขา
เอ้าเนาะพี่น้องซึ่งบ่พรก็มาหาน้องทั้งสองคนนี่เป็น อี พี สองเนาะซึ่งบ่พรจะผ่านไปบ้านลุงโจยก็เลยอันแวะมาอันทักทายเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าได้เห็นว่ามีการเคลื่อน เคลื่อนไหวหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าสิเป็นน้ำสร้างบาดาลเพราะว่าสิเป็น เห็นเสาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นก็พากินข้าวกินน้ำอยู่ เดี๋ยวเข้าไปทักทายสอบถามกันก่อน อ้าโธ่มาบัดนี้ข่าวดีเลย
มาประสบประกาศพวกเขาที่น้ำมามาลูกมา
<laughs> เอาเอาเชิญแซ่บ สบายดีทั้งหลานกับพ่อเฒ่า
อืม
เอาข้าวจี่น้อง
พ่อเฒ่าก็ออกมาแต่เรื่องปุ่น
อืม
เด็กน้อยว่าว่าเขาเอาเขาเอาคนอยู่ที่โน่นว่าบ่
แม่นบ่
อ้าวเพราะว่าคือว่าทางการเพิ่นบ่เห็นว่าอะไรแต่ แต่เขา
ต้องระวังนั่นแหละบ้านแคมทางซ้ำ
โอ้ลุงว่า
แล้วพอ
ข่าวอย่างนั้น
ฮะ
ข่าวอย่าง
พอทำนี้
บอนเป็นข่าวอย่างที่ว่า
เขาว่าเขาเอาเด็กน้อยอยู่ที่โน่นเขาเห็นในคลิปโทรศัพท์
คนจับเด็กน้อย อืม
โล
โอ้โอ้โอ้
เขาว่าเอาเลย
ระวังได้ลูกหลานเจ้าอยู่เฮือนแคมทางเนาะ โอ
เพราะว่าเนี่ยได้ทางเมืองทางยังเพิ่นบ่เห็นว่าเนี่ยได้
้ เออ
บางทีเพิ่นก็ยังบ่ทันแจ้งอะนะแต่ว่าโซเชียลจะ
โดยโดย
ธรรมดาก็
ไวกว่า
เจ้าหน้าที่ก็ออกมาประกาศคือจะเข้า
เออ
เมืองชนหม้ออยู่ของร้อนแต่ละบ้านก็ เขาก็บ่จักแล้วเนาะ
โดยโดย
อืม
อืม
ระบาดหนักได้พ่อเฒ่าเอ้ยข่าวเห็นจับเด็กน้อยหลายนี่เด็กน้อยกำลังซ้ำนี่แหละนี่
เออ
ระวังไว้เด้อน้องมุทวีเอ่อกับหลานกับ
ซ้ำลานเจ้านี่แหละ บุญทวีเนาะ บุญทวีบ่ผู้นั้นได้จ้ะ
อืม สายผ้า
สายผ้า
สายผ้า อืม
อื
ว่าเขามีคนมาห้อง
ม
อย่าออกไปหาเขาเด้อว่า
โดยโดยโดย
พอเฒ่า
เออ
เก้าโมงพอเฒ่าโทรมาถาม
อืมอันอยู่กันแค่สองคนน่ะบ่ พอพ่อเฒ่ามันอยู่น้องเขา
พอเฒ่าอยู่ในบ้านมั้ง
เออบ้านยังนั่นนะฮะ
โทษลูกเคียน
บ้านโนนนกเขียนเนาะก่อน
อื มอืมอืมอืม
โนนนกเขียนเวลาเวลานอนคืนนี่นอนกันสองคนนี่บ่
สองคนเขา
เอ้าให้เป็นตาห่วงแล้วเขาว่ามีโจรหลักเล็กเด็กน้อย
เนาะ <laughs> บ้านใกล้แคมทางซ้ำ
ให้เป็นตาย่านนะแคมทางคำนี้ ป้าโธ่
แต่ว่าเขาเอาขนมมาบ่รอดอกยังเขาจะจอดรถปุ๊บแล้วเขาอุ้มไปเลยนะ
เออเขาจะอุ้มไปเขาหัวอยู่กันสองคนน่ะสิ
บ่คอยบอกแล้วบอกว่าถ้าชูต้องล็อกกระแจ
เออ
เออ
ใส่กระแจก็เขาว่าจะพังเขา บ่พังก็มากก็ได้ผ้าช่องช้ำดวงบ่ว่าสิ
อ่า
เออ
คอยพันหัวหยะแล้วได้ว่านั่นน่ะพอบอกความเว้าให้
อื
อืม
มดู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 
ถ้าว่าเป็นหยังก็ให้โทรหาพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าสิออกมา
อีพ่อนี่บ่ได้มาอยู่น้ำหลานเนาะ
เออมาแต่กลางเว้น
มาแต่กลางเว้น
อืม
บางคืนนี่จะนอนกันแค่สองคนเนี่ย
อืม กลางคืนพะย่างไม่เท่าอยู่คนนี้
อื
โดย
ไม่เท่ากับอยู่ผู้เดียวก็
ม
อ๋อ
ย่าน
คือเฮือนเฮือน
พ่อเฒ่าบ่เฮ็ดให้กินอันนี้
เออ
อืม
ตั้มแจวบ่เท่าแล้วแต่
โดยโดย โอ้แล้วกันอันนี้มันแล้วก็ย้ายออกมาเฮือนนี่ปลุกแต่โดนเตอเนาะพ่อ
โอ้ยพวกวางปีแรกวางเดือนหก
อืมอันนี้ที่เจ้าของเองเนาะ
อืม
อืม
แล้วก็ให้ลูกให้เต้า
แต่เขาอยู่พูดพูดว่าผู้ว่า เพราะว่าต้นนั้นมันเหมาะไก่สู้กับบ่ตายว่ะรถกับบ่เหยียบ
อ๋อ เออและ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 ที่มันย้ายมาอยู่นี่เฮือนน่ะ
เพราะว่าย่างน้ำกิน เอามาส่งน้ำกินออกมาแบกเข้าเข่าไปมันลำบากว่ะ
เออก็เลยย้าย
ยังยัง
อ๋อ
มานี่
ออกมาอยู่นี่นั่น
โดย
ออกมาอยู่นี่นะมันใกล้โพดพอว่ะ
เออ อื
ก็สิยับๆออกไปจักหน่อยนี่
ม
อืม
ก็ได้
โอ้ แม่นแม่นแม่น
เป็นได้พ่อเฒ่าได้ข่าวดีบ่
อันนี้กระยาแล้วมัน ฮะ
เพิ่นสิเฮ็ดเฮือนให้แล้วเนาะ
อืม
ข่าวนี้อันนี้มันมอเสาที่มันซื้อมาให้นี่
โอ้ยเศร้าคนชื่อมา
สิตั้งบ่ได้แล้วพ่อเฒ่า
อ๋อ
ฮะ
สิตั้งบ่ได้
พูดบอกบอกบักก็ไม่พูดบ่เท่าไว้ตั้งได้ไงนี่บ่เท่าบ่เอา
โอ้ มันใกล้พุ่นเนาะ
โดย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 
อืม
ไหลน้องรถ
บอสเขาบอกเตียงว่าสิเฮ็ดให้นี่
เออ
โดยโดย
แล้วนายรถเสียรักแต่พอดีรถมันจะโค้มเฮือนใต้เบิด บ่เท่าบ่เอา
แม่นแหละ
เท่าว่ากู
โดย
ดีละยับเข้าไปพุ่นน่ะ
แม่นแม่น
เพราะว่านี่นี่มันเป็นสถานที่ของที่หลักเด้เด้หลักฐาน
แม่นแหละรักบ่ไกลหลายหนึ่ง
อืม
โอ้อนาคตเขาต้องอันนี้ที่แล้ว
โอ
วัดทางอ้อกมาแล้ว
เขาจะเห็นทางสี่เลนหกเลนเจ้า
เออแม่น
การพัฒนาของภาครัฐมันบ่ได้หยุดยั้ง
แม่นเพราะว่ามันเป็นเส้นทางหลวงอันอันอันเส้นทางเศรษฐกิจซั่นตัวนี้
อืม เส้นทาง เส้นทางยุทธศาสตร์คุณว่าอันนี้นะ
แม่นเศรษฐกิจตัวนี้เขาสิขยายได้
เออ
เนาะบ่พอเนาะ
แม่นแหละ
เขาก็ต้องเป็นครบและเห็นรอบคอบไว้เห็นอยู่ใน
เพราะว่าเบิดปีนี่เขาว่าเดือนสิบสองปีหน้านี่พวกอันนั้นได้สิมาเห็น
พูดละเฮ็ด
แม่นมันสิเป็นโครงการรางรถไฟอีกตรงนี้
พวกเลข เลขแปดเขาจะเห็นรถไฟทางรถไฟ
อื
อืม
ม
ความเจริญมันบ่หยุดยั้งนะ
แม่น
แม่นแล้วพ่อเฒ่าเอ้ยบ่หยุดยั้งได้
เฮ็ดแนวใดฮะของกิน ต้ม
ทอดบ่
ใช่
ทอดไข่บ่
อืมครับ
คือมาใส่น้ำมันหลายใส่บ่
น้ำมันบ่หรือน้ำ
อันนี้ฮะ
น้ำ
น้ำนะแม่
คิดว่าน้ำมัน
น้ำมันมันป้นกับน้ำแล้วก็ใส่กับป้าอีก
โอ้ อ๋อแบบถ้าทอดไข่แล้วเขาก็เทน้ำลงไปเลย
อืม อืมบ่ ทับไข่แล้วใส่ถ้วยที่กัน แล้วก็เอากับป้าถอกลงเลย ตัดเป็นตอนเป็นตอนตีกันไปถอกใส่หม้อกระทะเอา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 น้ำมันใส่ข้างก่อน
อื
โดยโดยโดย
ม
มันก็เป็นแผ่นอันเดียวเลยนะ
โอ้ โดย
เป็นได้แซ่บบ่
แซ่บบ่บุญทวี
ไข่ชีโน่
น้องสายผ้า
มันมันใส่ผ้าเนาะเอออันนี้บุญทวีใส่ผ้า
อืม อืมใช่มอน
เออ
เป็นอ้าย
โอ้โห
ได้ข่าวดีเนาะบ่ล่ะ
เออ
จะได้บ้านแล้วเพิ่นก็ได้
ยินดีนำเพิ่นเนาะยินดีนำ
อ่า
ครอบครัวสุดเจ้าเด้อเด้อพ่อเด้อ
อืม อืม
น้ำก็ได้
เออน้ำก็ได้
น้ำได้เลยเด้โยกน้ำแห้งนะ
แพงบ่
อืม
เอ่อบ่เตียงเนาะถังให้
อืมเบิดทีมงานนั่นแหละ
อืม ทีมงานเพิ่นมีเขาอ่ะบ่จันบ่
อืมเออเออ
อันน่ะบ่ลี่บ่น่ะมาเนาะ
อืมอืมแม่นแหละ
โดยโดยโดย
กะมื้อมื้อมื้อใดพ่อเฒ่าเพิ่นสิเริ่มตั้งหรือว่าเพิ่นหยุดก่อนบ่
เพิ่นยังยังบ่บอกมือตั้ง
เออหรือว่าเพิ่นเบิดงบเท่านี้บ่จักเนาะ
เพิ่น
ป้อเฮือนคือมันหลายเสาแท้เนาะ
สิบสองเท่า
เบิ่งดู ฮะ
สิบสอง
สิเฮ็ดเฮือนดินนั่นนี่ฮะ
เรือนดินแหล้ว
ทรงโมเดิร์นน่ะเด้บ่ล่ะ
ลงโมเดิร์น
โมเดิร์นเฮือนดิน
แม่นสไตล์ที่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดที่เคยผ่านมานั่นล่ะ
โอ
เพิ่น้ทรงโมเดิร์น
คักเนาะ
คักได้
โอ้มูลค่าหลายแสนเด้นี่
สามสี่แสนขึ้นไปบ่ล่ะ
เออ
เหรอ
<laughs>
ดีใจนำเพิ่นเด้อ
เพิ่นว่าสิเฮ็ดแบบนี้หลังคามันแบบนี้
ดีใจดีใจ นั่นล่ะ
ราคากุ๊บ
บ้านนี้ตะคาหนึ่งต้นในเฮ็ดห้องนอนต้นนี้ละเฮ็ดบ่อนนั่งลิ้นเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นวางแผนไว้ให้เจ้าได้
โอ้เฮ็ด เฮ็ดหลังแบบกะลารถนี่คันโบราณเพิ่นว่าว่ากระเทิบมาฮ้อน
ก็เถิดมาฮ้อนเนาะ
แม่นแหละโมเดิร์น
เออ
<laughs>
<laughs>
นี่ได้บ่พอเลย
โดยโดย
โดยโดยโดย
อืม พวกเราก็เว้าตามโบราณเนาะ กระเทิบมาฮ้อนเพิ่นว่า
โดย
พักขึ้นไปขึ้นมานี่มันจะเกี่ยวขึ้นโบราณหมดเลยเอ้าเรื่องนี้จะเบิ่งแม่นี่นี่นี่มันเป็นกระเทิบมาฮ้อนหมด มันเป็นโบราณเลยนะ
เออ
ทรงโบราณบ่
ตรงโบราณนั่นนี่
ทุกโบราณแต่ออกแบบนี้เนาะ
กระเทิบมาฮ้อนตะกี้
โอ
เออ้
ม
มันเกี่ยวกับคืนเบิดเนาะ
มันมันเกี่ยวกับมาเลยได้บาดนี่
โอ้เสียทรงว่าซั่นเนาะเฮือน
เออ
แม่นแล้วพ่อเฒ่า
เออ
เกี่ยวกลับมาใดโลกนี้มันจะหมุนกลับมาอันเก่า
เกี่ยวแล้ว เห็นบอกคนเห็นหน้าคู่มือนี่เนาะ เขาว่าเชียงเมียงมาแล้ว
เออ
เออ
เชียงเมียงแล้วพลคนก็หวานไปหาได้กินข้าว
อา
เออ
บ่ได้บ่ได้ลูกกะบ่ได้ดำหน้าหวานเอาซื่อๆหวานแล้วก็ใจพูดแถวบ้านทุกคนเขาบ่ดำเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ เดี๋ยวนี้ได้
ฮะ
ไม่แต่หวานกับหยอด
แสดงว่าโลกมันกลมมันวนเวียนมาคือ
โย
เออเชียงเมียงมาแล้วตะกี้นิทานเชียงเมียงที่เจ้าเคยได้อ่านบ่ปึ้ม
เก่า
แม่เคยอยู่
เชียงเมียง อีนายนึงว่า ผัวขาดหน้าให้แล้วก็ อีนายนึงว่าเชียงเมียงดำหน้าซอยกูแน่ อุ้ยมันว่าเขาบ่ต้มไก่ให้กินต้มไก่ไม่พักแล้วว่าเขาอยากแล้วหน้า
เออ
ผู้ใดอีนายแล้วก็ต้มไก่ ต้มไก่แล้วต้มไก่มันไปสอมโอ้มันมันอยากชุกแล้ว
อืม
ลงดำหน้าก็เริ่มมันว่า
เออ เออ
ลงไปมันก็แก่วัดก้าหวานซะหลุด
เออ
โอ้
ขึ้นมาแล้วแล้วไม่เท่าต้มไก่แล้วแล้วเอาย่อมาย่อมา กินข้าวแล้วลงไปเบิ่งแล้วมันหวานเอา
<laughs>
หามันนั่นเนาะห้าก้ามันก็ลงกี่ต้มเนาะ
เออ
เออ
มันก็ตั้งขึ้นเองเลย
นั่นล่ะ
เออ
อันนี้มันช่วงเชียงเมียงมาฮอดแล้วเด้นี่
แม่น
เออ
บ้านได้ก็มีแต่หวานกับหยอดเจ้าก็เบิ่งดู
โดยโดยโดย
แทงเมืองจำพรคือกันข่อยบังขาว
แม่นแม่นแม่น
แม่นๆๆ
มันมามันเกี่ยวมาโบราณนี่เลยไหน
ซุมเฮานี่ก็หว่านกูปีได้
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
อืมแน่
นาซงนาแซงเขาก็หว่านเอาเลย
เชียงเมียงแล้วผ้าเหตุอันนั้น
เออแม่นแม่น
ตะกี้เนาะคอยก็บ่ทันเชียงเมียง
อืมโดยโดยครับ
เออ เขาว่าเชียงเมียงนี่ อันเขาพลคนเขาก็ฮู้จักฮอดพ่อฮอดแม่มันเลย
โดย
เชียงเมียงนี่ลูกอีอีนายคำห้างเขาว่า
อ๋อ
อืม มันเกิดมาแล้วเขาห้องบักกะปาง
โดย
อืม
เป็นคนฉลาดนี่คือเนาะ
มันเกิด ปียังปีคานวันคานเดือนเก้า
อ๋อฮู้เบิดเนาะ
เออบักเจียงเมียงนั่น
โดย
มันเกิดปีคานวันคานเดือนเก้าแล้วมันคู่กันกับลูกเจ้าชีวิต
โอ
โอ้เจ้าชีวิตไทยบ่
้
เออเจ้าชีวิตไทยข้าวนั่น
ตะกี้สมัยโบราณ
โอ้
อืม
ตะกี้พุ่นเนาะ
ข้าวสมัยสยาม
โดยโดยโดย
บ้านนี้ละเพิ่นละไปหาคนเกิดวัน วันคานปีคานเดือนเก้านี่แต่มานี่แต่บักอันกระป้างผู้เดียว
ชิงเมียง
อืม
โดยโดย
เขาจังห้องว่าเชียงเมียง
<chuckles>
ห้องพอสิว่า ตอนนี้นั่นเขาห้องบักกะป้าง บักกะป้าง
โดย
ลูกอยู่ในคำห้าง พอมันนั่น ชื่อ ชื่ออีตาล่าง
โอ
เออ้ บัดเกิดมาเป็นบักกะป้างเขาห้อง
เออ
ห้องมานี่แล้วไปบวช
ไปบวชเนาะ
ไปบวชแล้วเขาห้องชั่วจิกมันหน่อยกว่าหมู่
โดยโดยโดย
บ่ชิกมาแล้วเขาห้องเชียงเมียง
โอ
ก็ก็ก็เขาเขาก็เขาจีห้องห้องเชียงเมียงมันเป็นยังไงไงแต่กี้แม่ข้าไปคายเมียงคายเพลินนะเมียงกันแบบเขาก็ก็ก็อะไร
้ โอ
จ้ำแจวนะ
้ โดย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 
อา
บักเชียงเมียงไปลงไปสักผ้าเนี่ยคู่เนาะ
เออ
อยู่ท่าน้ำ เชียงเมียงมันคนคนหัวแหลมดิ
โดยโดยโดย
พอข้าสองคนมาวะ อาเจ้าน้อยว่ะความได้บ่นำนี่อย่าความไปยังอย่าอันพอออกว่ะอย่าความไปหาอย่าพอ
โอ้
อยู่ความบ่ได้เด้เจ้าน้อยว่ะบักเชียงเมียงนะ เป็นยังจะความบ่ได้ว่ะเอาความบ่ได้มันกว้าง
อืม
บัดนี้ พอข้าเลยพอลั่นว่า ถ้าคอยความไปได้คอยเอาเบิดได้ผ่าจะบ่งผ่าคุ้มเลยชามเจ้าหน่อย โดยว่าเออขั้นขั้นมันแมงความบ่ออก
โดย
เพิ่นก็จ้อนข้าชงก็เลยตะกี้ข้าชงชาเติงเนาะเจ้าก็บังก็ยังความเลยนำเพียงนี่เนี่ย
โดยโดย
ยังความไปแล้วเอามาผ้าจะบ่งเอามาผ้าคุ้ม บ่ผ้ามันว่า
โดย
เดี๋ยวนี้พอออกบ่บ่ได้ความเลยพอความพอออกยังมา
เออ
บัดนี้ขึ้นไปหายาทานนี่ทูขึ้นไปหายาทาน ว่าเว้านั่นได้ว่าเอ้าว่าว่าคันพอออกแล้วความได้คันความก็คือก็ความไม่นี่แหละมันว่ายางความมาเดียวโลด
อืม
อันนี้พอออกพระจ้อนข้าชงอย่างมาบ่แม่นความว่ะ
เออ
เลยเลยเสียเมียงไงบักเชียงเมียงอ่ะ
เออ
เมียงนะหาบนะบักเชียงเมียงเอาหมด
เออ
เออ
เลยจะใส่ชื่อว่าบักเชียงเมียง
โอ
เออ
เป็นแนวนี้เนาะ
้
เป็นนั่นนั่นไหนบ่แม่นว่าเชียงเมียงละล่าเนี่ยไปตัวบ่แม่นตัวมันว่าความสัตย์ซื่อ
เออ
อืม
พอข้าหันอยาก อยากโกงมัน
เออ
แม่นๆ
โตบ่ได้ความคือจะคล้องนี่เนาะ
เออ
เจ้ายางความจุดเจ้าความได้อันนี้มันกว้างเพิ่นก็ยังมาแล้วนำเพียงเพียงเพียงหัวเข่า
อันนี้เขาอย่างเอาเนาะ
อืม
โดยโดย
ยังมาแล้วพยายามเอาเครื่องในชามมันตัวหน่อย
โดยโดย
ผ้าชะบงผ้าคุ้มยังพอยะทานนี่มันเอาลงมาสัก
อืม อันนี้เป็นนิทานิทานเนาะ
โย นิทานมันว่าบ่ได้ได้มันว่าพอออกบ่ได้ บ่ได้ความมาพอพอออกยังมา
อืม อันนี้คือนิทานลาวเนาะพ่อใหญ่
นิทานเล่าแต่ดึกดำบรรพ์
แต่ว่า
เขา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 เอิ้นว่าอันวรรณคดี
ข้าวเชียงเมียง เออ
<chuckles> เออ
เนาะ
แต่แต่ก็มีจริงใน
อืม
อืม
ในปึ้มในหยังอ่าต้องลองไปอ่านเบิ่ง
มีจริงไหม ในปุ่มเชียงเมียงมีไหม
เออนั่นแหละวรรณคดีเขาเฮียนวรรณคดีลาวพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
อ่ะ
ในพงศาวดารก็มี
แม่นแม่นพงศาวดาร
อืม
เออเออเออ
อืมอิ่มแล้วก็ว่า
พ่อเฒ่าก็ดีใจแทนหลานแหล้วเนาะ
เออดีแล้ว
<chuckles> สิได้แบบ
คือพ่อแม่ของน้องเนี่ยไปไทยเบิดเนาะ
ไปให้
เออ
โทรมาอยู่
โทรมาอยู่บ่
อืม
ก็ยินดีแล้วเนาะ
ว่านนี่ก็โทรมา
เนาะยินดีนำพี่น้อง
เพิ่นดีใจเนาะ
อืม
ดีใจบ่พ่อแม่นฮู้ข่าวว่าอันผู้ใหญ่หรือว่าทางยูทูบเบอร์เพิ่นมามามาซอยนี่ดีใจบ่พ่อแม่เพิ่นก็
รู้แล้ว อืม อืม
อืมตะกี้เขาจุเพิ่นไปหาเงินแม่นบ่อีพ่อ
ไปหาเงิน ไปตัดไม้
อืมสิมาเฮ็ดเฮือนนี่นะ
ตัดไม้อันวิกอยู่ว่าผู้ผม
อืม
เรียกนี่ว่ามันมันบ่ได้เขาโกงว่า
อยู่อยู่ไทยหั่นไหน
สามรถ
อืม
สามรถได้แต่สามร้อย
สามรถได้แต่สามร้อย
ห่วยคนไทยก็ยังโกงเนาะ
เขาโกงแล้วยาคนคนไทยก็ยังโกงกัน
โอ้
บางยากลับเข้ากรุงเทพแล้ว
เออ
โทรมาวัน
ขนาดอยู่ไทยยังโกงเนาะ
อืม
รถละร้อย
คนไทยเลยยังโกงกัน
เออว่ะ
ก็มีแต่ลูกคอยกันเนี่ย ผัวมันเรียกคนไทย
เออ
อ๋อผัวเพิ่นก็เป็นคนไทยบ่
คนไทย
โอ
เออ้เพิ่นไปไทยแล้วเพิ่นได้ผัวอยู่ไทยเนาะ
บ่บ่ได้ไปลูกคอยนะ ได้ในโทรศัพท์
อืม
ผู้บ่าวนำมา มาแล้วเอากันอยู่ในเฮือนนี่
โอ้นำมานำมาเฮือนเจ้าพี่
เออเอากันอยู่ในตูบน้อยนี่
บ่
เมื่อวันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งผู้บ่าวมา
อ๋อ
ผู้บ่าวขี่รถหยังมา
ขี่รถโดยสารนี่นะ
บ่
มาความอยู่มุกดาหารมาเห็นบัตรมา
แม่ไปหับเอา
อืมแสดงว่าล้มกันเถิงเนาะ
เอาล่ะมาเอาเลยเหรอเนาะ เอามันคือสิง่ายแท้
มาแล้ว คันจะว่าแล้วก็ คนเฮามักง่ายนะ
เออ
อืม
และและเฮ็ดได้นี่ชุเจ้าก็อนุญาตบ่หรืออะไร
บ่อนุญาตให้เขาเอากันเลย
น่ะ
เขามาแล้วเขานอนนอนในตูบตัวนี้แล้ว
อืม อืม บ้านที่พอออกมาเอาโยลูกเลย กระเทือนว่ามักหักกันแบบนี้มันบ่เป็นไงวะ
อ่า
อย่าให้ลูกเมื่อเอาพอเอาแม่มา
เขาเมื่อบ่บัดนี้
โดย
เมื่อบ่ได้มันว่าเงินหมด
แน่
มันมีเงินมันวะ
เออ
เดี๋ยวเฮ็ดนั่นได้จัน เฮ็ดนั่นได้ว่าลูกที่เมื่อหาเงินแล้วลูกสิมาไหมมันว่า
อ๋อเออ
ลูกสาวต้องพออยากไปนำเขา
โอ
เออ้
มันห้ามบ่ได้เลย
เออ
คือคอยว่าว่าเลี้ยงลูกนี่
จำเป็นต้องปะพันลูกกับเต้าเนาะ
อืมเลี้ยงลูกนี่เลี้ยงได้แต่เขากับป้าจิตใจเขาเลี้ยงบ่ได้เขาอยากไปนำกัน
โอ้ เออ ดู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 
ไปแล้วก็ไปแล้วว่าเฮาคอไปซะก่อนที่พ่อว่า
โดยโดยโดย
มันก็โพดว่าเฮาบ่มีเฮือนมีชานที่อยู่
โอ้ไปทำงานนำเนาะ
อืมไป
แล้ว แล้วบัดนี้ทั้งทั้งอันฝ่ายผัวก็เป็นคนอันธรรมดาเนี่ยบ่เลือกคนอันพอมีฐานุฐานะแน่บ่
จักเลยมันเว้ามันเว้าว่ามันเป็นตำรวจ ครับ
เป็นตำรวจ
พ่อก็บ่ได้กวดเบิ่งบัตรเบิ่งเบอร์ดอก
โอ
มั้น
บ่พ่อเฒ่าอันลูกสาวเจ้าจักปีเอาขออนุญาตถาม
สี่สิบสามปี
โอ
มัน้บ่แม่นเด็กน้อยได้
โอ
อ๋อสี่สิบสอง
้
สี่สิบสอง
สี่สิบสามมันเกิดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด
สี่สองสี่สามครับ
บัดผู้ผู้บ่าวหักก็อายุสำคัญนี่แหละเนาะ
สามเลย
เออสิปนป้านกันสิลื่นกันหน่อยหนึ่ง
บ่เราบ่สามสี่สิบสองสี่สิบเอ็ดเลยแหละ
เออ อ๋อคือกันเลยเนาะ
อืม
โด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 
เออ
เอาลูกคอยเกิดแปดสิบแปด
อืมอืม
พันเก้าร้อยแปดสิบแปด
ผมงอก
มันบ่แม่นบ่สี่สิบสาม
ต้องเที่ยงแบบ
เนาะ
ประมาณนั้นแหละพ่อเฒ่า
เออประมาณนั้นแหละ
โดโดโด
สี่สิบสองสี่สิบสามนี่แหละ มาห้ามไปไหว้ห้าม
เนี่ย หนาวแห้งอะไร กินละ
มันมาแรกจะอุ่นนี่เข่านี่บ่ได้มันบ่อยากทุกขักอะไรมัน ของทางเทิงมันมันบ่คือมวยอ่ะนะเฮานะ
โอ้อันนี้ลูกอันน่ะวัดวุฒิวีว่าเป็นคนหนึ่งหลานเนาะ
มวยประสิทธิ์อันนี้ หนึ่งน้ำกันก็บ่เท่าเหรอ
โอ
ทาง้เทิงน่ะมัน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  มันบ่บ่แล้วมันบ่
โดย
เพื่อเฮาสิสิกได้ก็จนว่ามันเฮาสิกแล้วทั้งหลุมมันแล้วแล้ว มื้อแรกน่ะอุ่นอีกพอดีนี่ อุ่นเขาเย็นเนาะ เอาไปเกลือมาเลยครับอ่ะ
มาเกลือแล้ว
อ้าวมันยังนี่นี่เกลือนี่มันยังอยู่นี่ไปจานให้มันไป
เขียน
เกลือมาเกลือมาไปจานให้มัน เอาหน้ามากินเลยครับ
เนาะอันข่าวอันอันแกล้งหลักเด็กเนี่ยเป็นตาย้านเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
ว่า เด็กน้อยเขาว่าว่าบ่เท่าเอ้ยเขาเอาคนเด็กน้อยอยู่เชโน่เอาเลย ครับ
มื้อเช้านี่ข้อยก็เห็นอยู่ข้อยเลื่อนแต่ข้อยบ่ได้อ่านรายละเอียดว่าอยู่ไส
ทางการเพิ่นบ่เห็น
รู้จัก
ว่าเห็นว่าเพียงว่า
เออเป็นเป็นห่วงเด็กน้อยเนาะ เป็นห่วงลูกของหลานแล้วบัดนี้
ไปใช้เอ้ย เออ ไปเบิ่งงัว เบิ่งงัวใช้ บ่อึม เขาโทรบอกมึงบ่ ให้บอกโทรบอกมึง
ไอ้ซืน
จะชื่น เดี๋ยวว่าบักซ่า กูไปบอกบักซ่า แล้วเนี่ยงัวกูกูจะขายสี่โต อันนี้อีดำกับอีนั่นลูกมันสองโต
เออสิขายงัวเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เมื่อยเลี้ยงเลย
เลี้ยงแม่น
เมื่อยแล้วนะ
คือบอกว่าให้วุฒิวีเลี้ยง
บ่บ่ได้เลย
เพิ่นบ่มีเวลาบ่
บ่ยังซื้อให้เข้าใหม่
สิซื้อเขาใหม่
อืม
โดยโดยโดย
กูบอกบักท่าบักโทบอกหมู่มันคนละไหลเลยที่มาเบิ่งมึงจะเบิ่งก็ไปเบิ่งอีดำ
เอานะพี่น้องเดี๋ยวให้พ่อเฒ่าเพิ่นคุยกันเรื่องขายงัวก่อน เดี๋ยวพาเบิ่งอ่าเฮือนชาติของน้องบุญทวีเล็กๆน้อยๆอ่า
เออให้เขาไป
อยากสิเลาะให้ทุกคนเลาะเบิ่งเรื่องน้องบุญทวี
อืมเลาะเบิ่งเด้อของน้ำของใน
โอ้เสาเนาะ
รอบหนึ่งเนาะพี่น้อง
อืม
สิบสองต้นบ่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เป็นเฮือนดินเนาะ มาหาซื้องัว โตเท่าใดงัว
อิงตามตัวจ่อยตัว
อีกตามตัวใหญ่ตัวน้อยปกติราคาพื้นฐานเท่าใดจ้ะ
มันราคาบ่คงที่ขายเนี่ยอืม
บ่คงที่ ถ้าเป็นงัวแบบแม่สื่องามๆเด้
มันบ่คือแต่กี้ แม่ซื้อแบบงามๆกว่าที่พี่ๆเนี่ยก็ตกอยู่ในสี่ล้าน
เป็นเงินบาทเด้
เงินบาทมันก็
ห้าหกเจ็ดพันแปดเก้าพันประมาณนี้เนาะ
เออ อืม
หัดมีบ่อันงัวถึงหลักหมื่นบ่ค่อยมีบ่งัวบ้านเฮางัวน้อยบ้านเฮานี่
มีมันก็งามมาเลย
ต้องงามบ่เลยต้องใหญ่
มันต้องง่ายรถงัวเทิกขึ้นหมดได้หนึ่ง
<laughs> เออ บ่เฮิกมาได้บ่หมื่น
เออไป
อ๋ออ๋ออ๋อ มาหาซื้องัวนะพี่น้องโอเคเดี๋ยวเลาะเบิ่ง
เออเจ้าก็อยู่ทางบ้านเนาะ
ซาดเล็กน้อยก่อน ดินบล็อก โอ้งามเนาะดินบล็อกรุ่นนี้ งามนะ เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็นี่แหละก็พอดีทางบ่าวพรกับบ่าวหลานสิไปหาลุงโจยนะพี่น้อง สิไปหาลุงโจยก็เลย ขึ้นไปนี่ ร้อย ยังอีกประมาณ เจ็ดแปดสิบ ลักนี่แหละ ไปหาลุงโจย ผู้บ้านลุงโจย คือทางดำไปนี่บ้านลุงโจยสิแวะเลี้ยวเข้าไปนี่ อยู่ระหว่างนี้บ้านลุงโจย จากนั้นก็มานี่อาจจะเป็นเมืองชน เมืองชนและเก้งกอกหลักสาม บ้านบ่าวพรอยู่โซนนี่ เนาะพี่น้องอยู่โซนนี้แหละบ้านบ่าวพร คือเวลาไปบางทีบ่าวพรก็ไปหาลุงโจยผมคุยกับบ่าวพรลัดสื่อมาพี่ แต่ว่าทางยากก็คือ จากบ้านบ่าวพรมาหาบ้านลุงโจยนี่ร้อยลัก สมมุติจากบ้านบ่าวพรมาหาซีนูนี่มาพี่มาพี่ ร้อยยี่สิบสองลักเนาะพี่น้องแต่ว่าทางยากโซนนี่ ห้าสิบห้าลักทางยากก็เลยบ่าวพรต้องเกี่ยวมาพี่ ทางเส้นที่เลขเลขเก้า ไปชายแดนเวียด
อีหยังนะอยู่ได้นะ สายผ้า เราก็มาสื่อที่บนลำเลือก
เด้เราเดี๋ยวไปพรไป ไปเบิ่งเพิ่นขายงัวก่อน ก็บ่แพงเพิ่นว่างัวอยู่ฝั่งนี้ อืมโตประมาณนี้เพิ่นก็ว่า หกเจ็ดพัน งัวเถิกใหญ่ๆเด้อ อันเด็กเนาะพี่น้องโตใหญ่ๆอะน่ะประมาณหมื่นเอ็ด หมื่นสอง นี่เด้ หมื่นเอ็ด หมื่นสองประมาณส่ำนี้ ก็ถือว่าบ่เป็นราคาปานใดงัวก็เนาะพี่น้อง มันสร้างเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เรือนเพิ่นก็สิตั้งหม้องนี้ก็เหมาะสมดีเนาะพี่น้อง เหมาะสมละ เพราะว่าให้ห่างๆทางจักหน่อยหนึ่ง ใกล้ทางก็ นอนบ่หลับบางคนก็ได้ ฝนก็สิตกแล้วมืดตื้อๆเนาะ โทรไปไส
ไปหาพ่อเฒ่า
หือ
ไปหาพ่อเฒ่า
เรือนน่ะสิตั้งบ่นี้บ่ อืม ดีดีเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวพรก็สิขอตัวเดินทางต่อบัดนี้ เดินทางไปหาลุงโจ้ยเนาะพี่น้องซึ่งบ่าวพรก็สิค้างคืนในเฮือนลุงโจ้ยหนึ่งคืนเนาะพี่น้องหลังจากนั้นก็สิตีรถกลับมา เพราะว่าสิไปสิมาก็เรื่องค่าน้ำมันรถนี่ค่าน้ำมันรถนี่เที่ยวละแสนได้ถ้าบ่าวพรไปหาลุงโจ้ยนะพี่น้องก็คือ อ่าหนึ่งแสนนี่ไปฮอดบ้านลุงโจ้ยก็เหลือเล็กน้อยบัดเข้ามาก็เติมอีกหนึ่งแสนนะพี่น้อง มื้อละแสนตีเฉลี่ยหรือว่าแสนกว่าๆ เอาบัดนี้บ่พรสิขอโตวกลับเลยเด้อ
เออ
เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อไหนจังสิแวะมาเยี่ยมยามใหม่
โชคดีโชคดี แม่นแหละ
<laughs> กลับก่อน
ไปดีมีโชค เออ ขอบขอบใจลูกหลานมาเยี่ยมมาจากลานขา เออ ลูกก็อยู่ดีมีแห้ง ความสุขความเจริญ